สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาอ่ะกำลังไปเบิ่งบุญช่วงเหือเนาะและผู้ที่มานำค่อยก็คือ แม่ค่อยเอง อันนี้แม่น เราถึงบังคับมาเนาะเพราะว่ามีพ่อได้มานำค่อย ทุกคนอันนี้เป็นบรรยากาศที่เขาเจ้ากำลังไปเบิ่งช่วงเหือเด้ออันนี้มันจะอยู่เบื้องทางผลสะอาดเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นทางล่างเนาะเขาเจ้ากำลังมาเด้อทุกคน ผู้น้อยๆนี่ก็มาเบิ่งช่วงเหือเด้อทุกคนน่าหักน่าหัก
นะ
ก็ไปพูดเลยก็ได้ อันนี้จะแมนเขาเจ้าจะค่ายเครื่องอยู่แคมทางเนาะ มีค่ายปิ้งค่ายน้ำดื่ม ตำมะฮุง เครื่องลิ้นเนาะ จะมีหลายๆร้านเลยแล้วก็ อยู่ทางในเนาะเขาเจ้าจะมีเต็นท์ให้นั่ง แล้วก็ค่ายเครื่อง ประมาณนี้เด้อทุกคน ทุกคนตอนนี้เอ่อฝนกะ กำลังเป็นใจเนาะขอเริ่มคอยน้อยหนึ่งแล้ว ตอนนี้เฮาย่างกำลัง จะฮอดวัดโพนสะอาดแล้วเนาะเดี๋ยวเฮามาถามแม่เฮาว่าแม่เสียทีมได้
ปากข้าม
กับ
เสียงล้อม
กับเสียงล้อม
อันดับหนึ่งอันดับสอง
อันดับหนึ่งอันดับสองเนาะลองเบิ่งว่าอัน ทีมแม่ค่อยเสียจะได้อันดับหนึ่งกับอันดับที่สองบ่เนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกัน อันนี้ย่างมาจากบ้านมากะประมาณสิบนาทีแล้วก็มอจะฮอดแล้วเนาะ
ไปว่างไว้ยักอีได้กินซินด้านเนาะ
ว่าซันเดอร์คาถาอ่าเสียงทองกับเสียงล้อมได้ที่หนึ่งกับที่สองแล้วจะได้เลี้ยงสินด้านแม่ค่อยเนาะ
ปากข้ามเลย
อ่าปลาข้ามเนาะลง
ปากข้ามเสียงล้อม
ปลาข้ามกับเสียงล้อมเนาะลงลงเด้อ ตอนนี้บางคนก็ทยอยกลับแล้วเนาะแต่ว่าบางคนก็ห้ากะมาก็มีเด้อทุกคน แล้วไปเบิ่งว่า จะม่วนขนาดได้เนาะเดี๋ยวจะได้ย่างเข้าไปทางวัดแล้ว เฮาย่างมา นี่จะเป็นบรรยากาศทางในเด้อ นี่ เขาเจ้ากำลังยิงปืนเนาะ ลุงจันทร์ โดย อันนี้แม่นฮ้านเฟอแม่อึ้งเด้อทุกคนมาอุดหนุนได้เด้ออยู่ใน อ่าวัดโพนสะอาดเด้อ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังอีเข้าเส้นใส่เด้อทุกคน บอสเฮาอยู่นี่เป็นบอสเส้นใส่เลย อ่า เข้าสู่เส้นใจแล้ว อันนี้มันตำมะฮุงฮันแม่เป็ดเด้อทุกคนอยู่แปะภาพใส่เลยมาอุดหนุนได้เด้อจ้า มาอีกแล้วเด้อทุกคน อันนี้จะแมนบรรยากาศอยู่เบืองบ้านโพนสะอาดเด้อทุกคน ก็จะมีแคมนำเนาะ แล้วก็มีหลายคนที่เบิงอยู่ถึง อันนั้นจะแม่นแม่ค่อยเดินเนาะเราไปยืนซื้อปิง อันนั้นแม่นบรรยากาศเบืองอ่าโพซี่พุนเดอร์เนาะทุกคน คนหลายหลายปีนี้ในรอบสามปี ส่วนอยู่ลุมเสื้อสีฟ้าฮะน่ะ อันจะเป็นกองเสียเด้อเนาะ คนหลายหลายทุกคน อันนี้ อันนี้เฮาเอิ้นว่าแม่นเหือนางดำนางดอนเด้อทุกคน ตอนนี้แม่กำลังไปเอาปิงเนาะเราไปซื้อปิง มาท่าเบิงเหือครูได้กำลังจะมา
บ้านไปซองไปเบิ่งแน่เนาะนอกจากแกมเฮือนมันมีนอกน้ำอยู่ไรบ่แล้วไปทำลายมันทิ้งรถจะช่วยไปเลี้ยงมันเนาะกับไปเลี้ยงมันมันกัดคบหัวเห่านี่โอ้ยเป็นไข้เลือดออกตายแล้ว
บ่มีนอนน้ำบ่มียุงลายบ่เป็น
บ่เป็นไข้เลือดออก
แม่นแล้วแม่นแล้วเอาแค่ปฏิบัติมันยังโดนน้ำเขียนผิดเลย
เฮียนสีดำกับสีแดงอันเฮียนกินเลยอันเฮียน
ท่านเฮียนกับจะเลื่อนก็ตัวนี้มันจะเลื่อน
กับบ้านนู้น
จะเลื่อน
อ้าวอันเฮียนยังมาหมาผู้เดียว
นี่จะเลื่อน
เลยอันนี้บ้านนู้น
โน่
เออเลื่อน
ทุกคนตอนนี้เฮามากินเฟอเด้ออ่ะ นี่แม่กำลังปรุงให้ แม่ความใจดีเนาะมานำว่าซะได้ <laughs> อ่ะน้ำตาล เราจะกินเฟอก่อนเด้อทุกคน แล้วเราจะไปเบิ่งเฮือนซวงอีกวันหนึ่งเราจะกลับบ้าน ถ้ามีเวลาก็จะไปย่างอยู่เบื้องนั้น ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยัง ทุกคนตอนนี้เราก็กินแล้วแล้วเนาะ แล้วก็เมื่อกี้เนาะแม่ลูกไปกินน้ำแล้วก็บอกแม่ว่าแม่บ่ต้องถ้าตักน้ำให้ลูกเดี๋ยวลุยไปกินเอง แต่เราก็ตักมาให้เนาะ และตอนนี้คุณ เราไป นั่งลิ้นน้ำมูเราแล้วก็ ไปช่วย ซอยซีนให้เนาะ เพราะว่า แม่ค่อยมักเฮ็ดเวียกเนาะ แล้วก็อันนี้เนาะคลิปนี้จะแม่นพาแม่มานำเนาะเพราะปกติหันไปไสมาไสก็เอาแม่มานำตลอดเนาะแต่ว่าเฮาเฮาบ่ได้ถ่ายลงเฟซบ่ได้ถ่ายอ่ะ คลิปมันยังลงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็เริ่มกล้าออกกล้องแล้วเนาะก็วันนี้ไปไสก็สิเอาเรามาถ่ายนำทุกคนอย่าลืมเนาะติดตามกัน เดี๋ยวเราจะไปไสต่อนั้น แล้วถ้าเบิ่งกันเด้อ มากินซินดาดแบบจุๆเด้อ ขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชม อย่าลืมเด้อกดไลค์กด Subscribe ให้แด่เด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย